<coughs> อ้าว แล้วกูมาถือปืนทำไมตรงนี้เนี่ย โอเค คือรู้สึกว่าภารกิจที่ตรงนี้นะ ล่าสุดนานแล้ว รู้สึกว่าผมทำมาได้นานแล้ว เราจะกลับมา rerun <laughs> คนละ save คนละ save แต่ว่าเรามา rerun นะผมนั่งเล่น เล่นเองไม่ต้องตั้งนานกว่าจะได้ภารกิจเนี้ยกว่าจะถึงภารกิจนี้นานนะ ดีดีไอ้เฮียไม่มีรถเลยหรือไงแล้วใครโทรหากูอีกโอ้ยอ๋อโอเคตังเข้าแล้วเจ็ดเจ็ดแสนเลยเหรอ นี่คือใครใครใครไม่รู้เติมน้ำมันแล้วมันแบบทิ้งเอาไว้อะโอ้ขอเลยแล้วกันโอ้โหสองจุดหนึ่งหกไมล์พี่งะโอ้แม่งไกลเลยนั้นหนึ่งสองไมล์เนี่ยกว่าจะถึงโอ้พอดีพักเราบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวค่อยมาเล่น คือพอดีนั่งเล่น GTA แล้วมันเพลินนะกดเลย เอาเลยในวันนี้แหละ <coughs> เหมือนเดิม อะไรนะภารกิจไม่สนสนเรื่อง <laughs> เอ้ยพูดผิดเนื้อเรื่องไม่สนสนภารกิจไอ้เหี้ยแม่งรถสวย ขอก่อนรอแบบมันลุกมาละมันลุกมาละรวมบนหวยอะไรตัวนั้นถ่ายรูปยูสวย ขอเลยแล้วกัน <laughs> เอาเอามึงจะเอาไว้ไหมฮะ มาดิ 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 เอาโอ้เออกูให้มึงผัดเดียวแล้วกูจะไม่ยอมอีกแล้วนี่ไงจบบ๊ายบาย <laughs> กูขอรถหน่อยรถแรงไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> คือขอยืมหน่อยไม่ได้ไง เออ มาแล้วอืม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 โอ้โหมึงดูโค้งดิโอ้โหไอ้โค้งแบบโค้งโคตรเยอะเนี่ยนะเนี่ยนะแล้วตรงไปไหนวะอ๋อตรงนี้ที่มันขึ้นไปที่วิวสวยๆขวาดป้ายมันหนึ่งอันคือขับรถไม่เสี่ยงเท่าไหร่ด้วยความที่ไม่เล่นนานแล้วมาอ๋อนี่ไงนี่ไงที่ชมวิวสวยๆอ๋อเขาบอกให้จอดข้างในเลยได้ <laughs> ได้ได้กูขับเข้าไปข้างในเลยนี่เพิ่งจำได้เฮ้ยออกออกเดี๋ยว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 เออไม่เป็นไรไม่ใช่รถกูปึ๊บอืมเออนี่แหละ เอ้ย เอาไม่พอแล้ว ที่จริงน่าจะขับมอไซค์ขึ้นมา ขับถึงนู่นเลย นี่เรา quest ตรงนี้นะเรา quest ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ เนื้อเรื่องไม่สน สนแค่ quest นะครับ ไปละโอ้ยอยู่ในถังศพไม่ใช่ถังศพถุงห่อศพ มึงคุยอะไรกัน ภารกิจ Dead Man Walking นะครับ มา คือเราต้อง ต้องเขาเรียกว่าเราโดยเดฟมาตีหัว ให้เราเป็นศพในห้องนี้ เป็นการปลอมตัวเข้ามานะครับเพื่อให้เรามานั่งสืบข้อมูล สืบอะไรสักอย่างอะไรไม่รู้เหมือนกันปั๊บแล้วเราต้อง stealth ไอ้ลุงนี่ก่อน ทีนี้หลังจากนี้โคตรมันเลย อ่าเราถือปืนรอไว้เลยหลังจากนี้มันแน่นะครับเรา search ก่อนอ่าโอเคอันนี้ไม่รู้เป็น search หาอะไรนะครับเราต้อง search ดูปึ๊บอ่าไม่รู้คนนี้ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันหมอโทรหาเด็กจากนั้นเรารอเรารออย่าออกไปนะออกโดนยิงเดี๋ยวโอเคเราวางสายเลยปุ๊บจังหวะนี้แหละอืมมาหนึ่ง step ยิงหัวจ้าไอ้มีคนมีคนซ้ายมือเอามาดิอืมมาไหวไหมไม่ไหมอ่ะอ่ะเอานี่หมออย่าไปฆ่ามัน หมอมันรักษารักษาประชาชนนี่ <laughs> เรียบร้อย ให้เรากด slow ไว้ด้วยนะกด cap caps lock มันจะได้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 ดาวโอ้ยตกใจหาต้นไม้มีไหมตรงนี้มียาให้เอ้ยปังเข้าไปหนึ่งช็อตอันนี้หมอเอาคุณยิงไม่โดนเอาเอาโอเคยิงไม่โดนบ้าหรือเปล่ายิงฟรียิงไม่โดนขวาขวาชัวร์อื้อเรียบร้อยนะครับจบละชูว่ามันมียาอยู่ยาให้ตรงหมอแหละไม่ต้องเอาเอาบีเหรอไหนวะไม่ใช่นี่หมอไหนมึงอะแอบแน่เลย มาดิ มาดิมึงจะสู้เอ้าแล้ว เอ๊ะทำไมน้อง เอ๊ะทำไมอะน้องอันนี้มีหมอ ไม่ต้องไปฆ่ามันนะปล่อยมันไป หมอมันไม่ได้ผิดอะไรนะ เรามาฆ่าตำรวจพอ เพราะตำรวจจะฆ่าเรา <laughs> แล้วปล่อยหมอไป นี่ลงเอาเอากูลืมกูลืมตัวนี้กูลืมตัวนี้ <laughs> กูลืมตัวนี้เออมันจะมีคนหน้าลิฟต์ ตรงนี้ บันไดขึ้นมาหนึ่งชั้นจะมีหนึ่งคนรู้สึกว่า มาดินั่นไงเปิดประตู นี่น้องจำได้ เล่นบ่อยเล่นบ่อย เช็คซ้ายก่อน เช็คไม่มีเช็คขวา เอ้าเอ้า ตกใจทีหลังมึงไม่ต้องบอกเสียง <laughs> มึงไม่ต้องใช้เสียงอ่ะ กูจะดีกว่านี้เยอะเลย มาดิมาดิคือผมเล่นรอบคอบมากงานนี้ เล่นละเอียดมาก เอ้ากูยิงไม่โดน <laughs> ไอ้ยิงไม่โดน ตายโอ้ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งจำได้ข้างบนนี่แหละมาจุ๊บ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 กูจำได้มันมีตัวหนึ่ง กูได้มีหนึ่งตัว อ๋อกูจำผิด ในนี้มีแน่ในนี้มีแน่ ฮะ โหดิ อยู่ได้อยู่ได้ กูไม่ใช่ชื่ออยู่ได้ กูชื่อน้ำม่วง อยู่ได้ที่อะไร มีตัวนี่ ใครอะอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยมันมีคนหลังมีหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าสองคนสองคน ตาย จำได้ว่าหลังเข้าสองคนแล้วก็หน้าอีกตัวหนึ่ง อ๋อไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน เออเออ อืมหัวเตก มีไหม ไม่เอากรอกก่อนมีกรอกเราแล้วก็อันนี้ของเรานะ โอเคมาแล้ว กูมีปืนดีๆแล้ว ดีๆมาแล้ว ทีนี้เราก็เดินไปหยิบยานะ ห้องนี้ แล้วก็ยิงหน้าต่าง เป้า กดกระโดด แล้วเราก็จะล่วงไปข้างล่าง <laughs> ไปที่ถังขยะนะ <laughs> ทีนี้ตำรวจก็แม่งจะจับเราเลย เราก็ต้องหนี หนีอย่างเดียวเลือกรถเลยครับสองคันนี้เอาเลยนะครับ ไหวแล้วจ้าโอ้กระตุกมาก คือตอนเล่นไม่กระตุกนะแต่พออัดแม่งกระตุกกว่าเดิม โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยประตูกูหาย เอ้ยหลบ หลบหลีก skill skill โอ้กระตุกจ้า ภาพโลกว่านี้ละไม่ได้อันนี้ภาพนี้ดีเกิน เดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับ แต่ขอนี้ก่อนดิอ้า เอาข้างหน้าตำรวจนี่ ชิบหายชิบหายหลังก็เข้า สัตว์เอ้ย ชิบหาย ชิบหายดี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  ตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาได้อยู่ ชิบหายแล้วกูไปเข้าทางด่วน เอ้ากูดูได้ไหมดูได้ไหม ดูได้ไหม มาดิมาดิ คือถ้ามันไม่กระตุกนะกูหนีได้ไวกว่านี้ เลี้ยวขวานี่ เลี้ยวขวาเสร็จ เลี้ยวขวาต่อ ตรงยาว ตรงยาว คือเราพยายามไปหาทางที่มันเป็นแบบมีซอกมีซอกไอ้เยอะไอ้เหี้ยมันขับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่มันนะกูเนี่ย <laughs> โอเคอันนี้ นะครับต้องมีทางแยกเยอะๆถ้าเรามีทางแยกเราก็จะหาทางหลบหลีกได้ง่ายขึ้นแต่ตรงนี้มันแอบได้ก็ไปแอบก่อนดีกว่า อะไรมันแอบได้แอบได้แอบได้ แอบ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  แอบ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  หนีหนีสุด หนีสุด หนีสุดกูแอบ กูแอบ กูแอบ มาดิตำรวจมึงมาดิกูแอบ ไม่ใช่ตำรวจมึงขึ้นมากูจบเลย จ้า อุ้ยตำรวจเดินมาดู มันเดินมาดู เฮียชิบหายแล้ว รอด เห็นไหมตามสเต็ปง่ายตาย ดีที่มันมีทางแอบ ไปจ้า แล้วมันจะโทรหาเราแฟรงคินนะครับนัดเจอแฟรงคิน บอกเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิเอาไปใช้ <laughs> โอ้ยเอาเฮียเอา <laughs> คืออะไรเนี่ย what the fuck กู กดผิดอะ โอเคคือมันให้ผมเล่นใหม่อะแม่ง ก็เลยหนีมาแอบอยู่ที่หนึ่ง นะครับ เลยหนีมาแอบอยู่ที่หนึ่ง เนาะ ให้เราเล่นใหม่เลยเมื่อกี้คือแม่งกดผิดนะ อะไรวะ ตายเลย เดี๋ยวออกจากนี้ก่อน รำคาญ โอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่ โหทางมึงเนี่ยนะ ทางมึงแบบว่า หนักจัดเลย โอ้ กูต้องมาคุยกับมึงแค่เนี้ย กูต้องมาทางนี้อะนะ โอ้โห จอดโอเคเจอละ มันก็แหลงคุยอะไรสักอย่างนี่แหละแม่งปล่อยแม่งไป เรียบร้อย โอ้โห แม่งให้กูเลือกด้วย ระหว่างไป B กับไป M เอา B หรือ M เดีย เอา B ดีกว่าเนาะ เออ B ดีกว่า <laughs> เอา B ดีกว่า มันดูใกล้กว่า โทรทำไมเนี่ย วางสายแม่งรำคาญ <laughs> โทรมาทำไม แม่ง เพื่อ โหแม่งกระตุกจัดเลยอะ ทำไงแม่งกระตุกวะ หรือว่า มัน ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเอ้ย อยู่ข้างบนข้างล่างเนี่ย ชิบหายแล้วอ๋อนี่ไง กูก็ว่า <laughs> กูว่าอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง อ้าว go to the โอ้ย พี่นั่งกินข้าวกินอาหารกันอยู่เลย เออ nice ไอ้ดื่มดีคุยอะไรไม่รู้ แล้วก็เดินเป็นไงวะ quest นี่ quest อะไรแล้ววะลืม เชี่ย อ๋อมันให้ไปดูอะไรแน่ๆเลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าให้ดู ไม่รู้ ไม่รู้ดูอะไร <laughs> ลืม go to meeting point ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง แถวเลี้ยวซ้าย โอ้เอาดูต้องหาเป็นกินด้วย ฉีด เอาตัวหาเทรเวอร์ด้วย ไอ้เฮีย น่าจะเป็นงานใหญ่ เลยต้องโทรมาเยอะ
Worry about the plan, okay?
เกือบ มา ต้องโทรหาเทรเวอร์ด้วยเหรอ โอ้จะถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยน้อง ออกสิเออ อย่าขวาง อ่านี่ไงนี่ไง ที่ประจำมัน โอ้โหมาแล้วด้วย โอ้มีฮอ ชิบหายนะมีฮอกูขับฮอไม่เป็น บ้า ไอสัตว์ กูขับฮอไม่เป็นเพื่อน กดไงวะ อาร์ ดับเบิลยู รู้สึกว่าขับเหมือนเครื่องบินไหม เฮีย ไอ้เหี้ย ขับย่ายตายโอง โอ้ย เหี้ย กูจะขับยังไงเนี่ย ดู มึงดูกูขับดิเพื่อน โอ้ my god เลี้ยวเลี้ยวไหนเลี้ยวไหน โอ้โห ลงต่ำปะ ไม่ชัวร์ ทำไงต่อเออ แล้วแล้วแล้ว อ่ะอ่ะ <laughs> ชนเลยเหี้ย เหี้ยจะพังจะพัง จะพัง แล้ว อ๋อคุณต้องขึ้นข้างบนเหรอ ไม่ดูดูฮอกูจะพังแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อ่ะอ่ะ กูขอผ่านเลยเหี้ย แม่ง กู ขับไม่เป็นจริง บ้า อุ๊บ อุ๊บเสือ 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 นี่ไง ไอ้เหี้ยนั่นหันมองไอ้เหี้ยนั่นหันมองเลย แบบเอออะไรดะ โอเคเราก็ต้องดูเฮียนี่โอ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่มันก็ตีหัวกันแล้ว อ่าฮะ เอา มึงตีกันด้วย เด็กเฮีย ใจร้ายอะน้อง ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เหรอวะ ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เหรอนี่ผมมาช่วย นี่ผมมาช่วย มาผมมาช่วย ถึงตา sniper ของมึงก่อน ของสองสาม สี่ ห้า อือ reload นานนี่ reload นาน อ่าฮะ reload นาน อือหก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าล่วงดิ อือ เอาตาย ไอ้สัส มึงแย่งกูยิงทำไมอะ เป็นไมเคิลก็ได้ มาดิ มาดิน้อง อือมาดิน้อง มาดิน้อง อืมหัว ไปเลย เอากูต้องถือสไนอีกเหรอ อ่าต้องยิงต้องยิงอันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน กูยิงคนขับ ไม่โดน ยิงไม่โดน สะบัดไงกูนึกว่าต้องสะบัด เชี่ย โอ้ย โอ้ยเจ็บไอ้สัตว์ เจ็บ เจ็บอืมตาย มีไหมมีไหม มีไหม โอ้ ตรงนี้เหรอ กูย้ายกูย้ายกูย้าย มาดิ กูยิงไม่สนลูกใคร กูยิงไม่สนลูกใครนี่แล้วก็ ยิงให้ระเบิดเหรอ อ๋อนี่มันระเบิดแล้วไม่ต้องแล้วนี่ เรียบร้อย headshot headshot จบ เนี่ยเราก็ว่างแล้ว แล้วก็ยิง อย่างอื่นเล่นดีกว่า นี่ยิงรถคันนี้แม่ง นี่ คือปล่อยแม่งคุยไว้กูขอยิงกันอื่นเล่นๆนี่ ดูรถคันนี้ไอ้สัตว์หนี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาคันไหนคันไหน เอาคันไหนเอาคันไหน คันนี้แล้วนะ ไม่โดนไม่โดน โอ้ยกระตุก นี่เอาอีกเอาคันนี้คันนี้ หนีเลย หนีหนี เจาะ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  ไม่ระเบิดเฉยเลย งั้นเอา ไม่มีอ๋อนี่ไง นี่ยิงยิงยิงเจาะ เจาะ กราด กูกราดยิง กูกราดยิงกูกราดยิง เอาอีกเอาอีกตาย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  เหี้ยแต่เอ้ยกูเกือบตายแล้วไอ้เหี้ยนี่กูยิงเผื่อ กูยิงเผื่อกูยิงเผื่อ ยิงเผื่อ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้เหรอ คือผมก็นึกว่าพี่เขามารับงานอย่างว่า <laughs> เพราะว่านี่ครับยืนกันสองคน เจ๊ มาเร็ว เอาคนไหนดีเอามามาสักคน อีกคนนึงมาไม่ได้หรออยากได้สองคนเลยอะไรเงี้ย เอาไว้ได้คนเดียวโถ ทีนี้เราเรียกเสร็จใช่ไหมมันต้องใช้เวลากลางคืนนะประมาณ กลางคืนนะเออสามทุ่มสี่ทุ่มมันก็เริ่มมีละ ทีนี้เราต้องไปหาพื้นที่อืมหาที่ที่มันแบบ เปลี่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่มีใครอะไรเงี้ยอืมหวานเจี๊ยบนี่แหละ สถานที่ตรงนี้ที่เหมาะเลย เหมาะ อย่างนั้นเราก็เริ่ม ธุรกิจกันเลยนะครับนี่ <laughs> เราจะมาเทสดูนะว่าห้าสิบบาทได้อะไร ห้าสิบบาทนะครับอืม อืม เป็นการ กิน ไอติม นะ <laughs> ภารกิจไม่ทำนะครับมานั่งอืมอืม ว่างๆก็มานั่งเล่นกันได้เนาะจ่ายห้าสิบ ก็ได้ได้แบบ ทุกมุมเลยแต่ว่าเราดูมองไม่เห็นนะมันไม่ให้เราดู โถถ้าให้เราดูนะน่าจะโดนแบน <laughs> โอ้เรียบร้อย <laughs> เร็วมาก นะครับใช้เวลาเร็วมาก ปึ๊บเรามาดูซิว่า เจ็ดสิบเป็นยังไงเจ็ดสิบได้อะไร ดูซิเจ็ดสิบได้อะไร นะครับอืมได้เป็นการ อ๋อเขาเรียกว่าปรับทัศนคติ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการ deep talk อ๋อเป็นการพูดคุยเชิง ลึกลึกซึ้ง สุดๆๆ <laughs> แล้วไวไวด้วยนะ ดูดิไวไวมาก เรามาดูร้อยหนึ่งนะถ้าได้อะไรร้อยหนึ่ง นะครับร้อยหนึ่ง เรามาดูร้อยหนึ่งสิ มาร้อยหนึ่งเลยมีเงินเจ็ดแสน เอ้า เหมือนเดิมปะ เหมือนเดิมนี่ โถ เออ กูจะโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> กูจะโดนแบนไหมเนี่ย สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยกูจะโดนแบนไหมเนี่ย โอ้โหแล้วโคตรไวเลย ไม่เจ็ดสิบมันเท่าร้อยนึงเลยอะ อะไรวะ โอ้จบละ นะครับ เออ เราซื้อครบปุ๊บเราก็กลายเป็นแบบนี้เลย เนี่ยมันชอบเราละโอ้แต่เราบอกไม่เอาดีกว่า ทีนี้ผมจะมีทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ ผมอยากจะ <laughs> ทุก ทุกไปนะครับแล้วก็พาไปแบบ ปล่อยให้รถตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยลองดูสิ ลองเรียกสักคนหนึ่ง อันนี้นี่ไม่ใช่ quest นะอันนี้เป็นแบบ อยากลองดูไง เอาขึ้นมาสักคนนี่น้อง เออพี่ยังไม่สะใจพอน้อง เออเจ๊นี่แหละเซ็กซี่ขยี้ใจ เดี๋ยวขึ้นมาเลยผมสั้นนะด้วย นี่ผมจะทำการขึ้นสะพานนี้แล้วก็ปล่อยให้มันร่วงมาเดี๋ยว <laughs> มันต้องติดไปกับเราตลอดเวลาไง สมมติว่าถ้าเป็นเออลองให้มันรถไฟชนเลย อยากรู้ อย่าโทรมาโอ้ คนกำลังจะหาอะไรเล่นพี่เลนพี่เลนแล้วหน่อย นี่กูไปไหนเนี่ย โอ้คนกำลังจะพี่เลนพี่เลนเล่นสักหน่อย อืมเอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็นแบบ อ๋อปั๊มปั๊มปั๊มชนปั๊มชนปั๊ม แล้วถ้าพาเราเราพาเข้าบ้านได้ไหมวะ เออจะเปลี่ยนใจจากปั๊มเป็นบ้านแล้วแหละลองดูซิว่าถ้า ถ้าไปบ้านมันก็ต้องทำ quest เลยเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วงั้นก็เป็นปั๊มเหมือนเดิมแล้วกัน รู้สึกว่าปั๊มจะอยู่ทาง อ้าวฟิว เอารถชนมาดิ ตายไหมนะไม่ตาย โอ้ไม่ตาย จบเลย มองอะไรจี ฮะมองอะไรจีฮะฮะไป อะไร เออพูดมาก นะครับ ก็ไม่มีอะไรกับจีคนนั้นจีคนนั้นทำอะไรต่อ จีคนนั้น เดินต่อ <laughs> อย่างไม่สนใจอะไรเลย นะครับ แม่ง <laughs> ส่วนจีนี่ก็นอนละ